โอ้ อะไรต่อดี
ตายไหม ตายปะ
สเปียร์
แก๊งโยดน
แก๊งเยอะดอก
โยดอ
เอ้ยมา
แก๊งโยดอ
แก๊ งขาสั้น แก๊งขาสั้นเอ้าแล้วพี่ไม่เอาคอนเทลนี่มา
ลืมเอามา
พี่ โอ้โหจบแล้ว
คอนเทนต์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 เฮ้ยแบ่ง minion กัน
พี่เอาเงินหลักไปเลยเดี๋ยวผมเป็นซับให้พี่เอง
เฮ้ยเอางั้นนะ เองนี่มันใจดีจริงๆอย่าลองขาป้อมป่ะ
เออพี่ กลัวทำไม
ถึงก็ตายคาป้อม
ได้เหรอพี่ได้ดิพี่
ได้สิวะ ได้สิวะ ได้สิวะ
สวยดิพี่
เฮ้ยเดี๋ยวแต่เนี่ยไม่ได้ อะไรมา
พี่วิ่งมาทางผมพี่
วิ่งอยู่ช่วยหน่อย ได้กูหรอก
ตายพี่มันตายละ
ได้กูหรอก ต้องตาย ตายด้วยพิษเอ้า
โอ้โห
ตาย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 
ไม่ตาย
นี่
เออ
ต้องอย่างนี้สิวะ อยากได้ตัวเนี้ย ยังไงวะ เริ่มไม่ไหวแล้วเริ่มไม่
กำลัง ไปกำลังไป
ปั๊บตายตาย มันจะไหวไหมยังไงวะ เราเป็นฝ่ายสละแล้วกัน อะไร อะไร เจ็บว่ะเจ็บว่ะเจ็บจริง
ยอดจริงๆถอยวิ่งครับวิ่งลูกลูกวิ่งลูก
เดินไปช่วยไอ้นี้ก่อนนะ ถอยรอด
เฮ้ย
ตายเฮ้ย
นี้สี่รออะไรอ่ะ
อุ้ยชนะด้วยชนะ
รอดว่ะ
เห็ด
ด้วยเอาเรื่อง
ถอยถอยถอย
ลง
เดี๋ยวพี่ไปช่วยล่างเดี๋ยวพี่ช่วยล่างไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงกำลังไปกำลังไป
มันจะตายแล้วพี่
จริงปะ
มันไม่มีอันตีนะพี่เออมันไม่มีอันตีพี่เราเข้าได้
จริงปะ ได้เอาได้เอาได้ ได้สิปะ มันจะกินเลือดปะ
โอ้โหผม skill ผิด
โดนป่าวะ โดนโดนโดน
โดนพี่โอ้ยเกือบตาย
มันเลยแบบดุก
เราดันไปเลยพี่
เอาป้อมแม่งเลยป้อมแม่งเลย
ดิกดุกดิกดุกดิก ตัวอะไรสักอย่างไม่รู้
หนีอ่ะมึงอ่ะหนีอ่ะมึงอ่ะ
ได้แล้ววันนี้ได้คอนเทนต์หนึ่งอย่างแล้ว
หนีสงครามก็ต้องพ่ายแพ้เออ
นอนหลับละ มันเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีกับเด็ก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงวะ อุ้ยขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ เฮ้ยเอาว่ะ โอ้โหแม่งแฟดทั้งคู่เลย ได้ปะ ต้องได้แล้วเดี๋ยวนะ
ได้พี่ตายละ
ได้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 เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ตายตาย
เฮ้ยเคนเนนเคนเนนเคนเนนมันดัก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  มึงทำไมเรามึงทำอุ้ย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  ดีแล้วไม่อยู่แล้วเดี๋ยวตาย
ๆโอ้มีเกาะมีเกาะไหมมีเกาะไหมมีเกาะไหม
ไม่มี ไปเดี๋ยว
กลัวกลัว เชี่ยละ
เอา
โดนและโดนแย่งปะ
เอา เอาเอา
เอาเอา
พลาดแล้วพลาดแล้ว
เอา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 
เอาพลาดแล้วพลาดแล้ว
สวยสวย
ขาดหมดเลย
เคนเดนจะมาทำไม
พลาดแล้วพลาดแล้ว
เคนเดนมาหาเรื่องแล้วล่ะ
คิดว่าผมเลือดโลแล้วคุณจะเอาผมได้ง่ายๆเหรอทำไปเถอะ
เฮ้ยดุจังวะ
คุณมะม่วงถ้าคุณไม่ได้ผมแบบคุณก็ตายไปแล้วเว้ย
เฮ้ย ไม่
ใจเย็น
ถ้าคุณไม่ได้ผมช่วยคุณคุณตายไปแล้วเว้ย
2-1ตายอีกเหรอ เฮ้ยเก็บเลยเก็บงานต่อเลย
จริง
ไม่ได้ให้มันรู้ไป
ๆผมดันละ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
นี่เราจะชนะด้วยทีมนี้จริงๆเหรอวะเออชนะด้วย
คุณช่วยผมเหรอ
คุณอะไรของคุณ
ทีมนี้จริงเหรอวะ
เฮ้ย
เนี่ย
เราก็ช่วยกันไง
เออช่วยๆ
ก็
มัน
กันดิ
ใช่ไงแต่ผมก็เก่ง
ก็เหมือนกินปลาแหล้วพี่
แต่คือผมเก่งไงผมเก่งเกินมันก็เลยเกินครึ่งไปแล้วไง
ในแรงเราเล่นอย่างนี้ไหมเราตัวอย่างนี้ไหม
อย่า
ไม่อะ
คือแบบ
อย่าอย่าอย่า
อ๋อรับมือไม่ถูกไงเจออย่างเงี้ยเขาจะงงว่าเชี่ยไปทีมนี้ไม่มีป่าวะจะคิดว่าง่ายไว้แต่ความจริงคือมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น
อ๋อ
บุกเกินบุกเกิน เฮ้ย
เห็ด
บุกจัดเลยว่ะ
อืมเหยียบเห็ดอืม
เฮ้ยได้ปะดูได้ไหมนะ จะเอาให้ได้ เอาเลย ตูมเลยเนี่ยมึง เฮ้ย ถอยก่อนไหม ยังไง โอ้โหพี่แก สโลหนักจัด
ไปถอยเถอะถอยเถอะไม่ไหวแล้วซับไม่ให้ไม่ไหวแล้ว
ถอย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 ก่อนถอยก่อนถอยก่อนถอยก่อน
ซับให้ไม่ไหว
เดี๋ยวด้วย
วู้
โอ้โหมันเอาต่อว่ะ
โอ้ อะไรต่อดี
ตายไหม ตายปะ
สเปน
ผมคิดแล้วว่าลูลูต้องช่วยผมได้ลูลูเขาเป็นเด็กดีมาก
กูมาช่วยมึง
จ้ะ
ไม่
เมื่อตะกี้มึงไม่
คุณช่วย
ขอบคุณกู
ไม่
หน้ามา
ลูลูอ่ะ
ผมจะปล่อยคนตายเขาหน้าไม่ต้อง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 ผมจะปล่อย
คือต่อ ลูลูแค่ลูลูก็พอแล้ว
ไม่
คุณ
ผมจะปล่อยคุณตายแล้วผมไม่น่าช่วยคุณจริงๆวะ
ไม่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 
ไม่
ไม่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 
ไม่ต้อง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 ไม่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 
ไม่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 ต้อง
ผมบอกแล้วพอเขาเกิดอ่ะเขา
ผมพูดตรงไหนผม
เออพอเขาเกิดมันได้ใจอ่ะเหมือนเหลืองอ่ะจริงๆ
ก็หลงระเริงในอำนาจพี่
เอ้าก็ผมเก่งอ่ะ
เออเขาก็หลงระเริงในอำนาจด้วยพี่
อะไรอ่ะ
โคตรแย่คนแบบนี้คืออย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างด้วยจริงตัวไปอย่าเป็นอย่างเงี้ยหรอ
ผมก็ ผมเกิดอ่ะ ก็ผมเกิดอ่ะคุณอะไร
มันพูดยากพี่เดี๋ยวพูดเขาก็จะกระทบจิตใจเขาอีกอ่ะ
พูดยากใช่ไหม เดี๋ยวเขารับไม่ได้อ๋อทำไมต้องรังแกมะม่วงอย่างงี้ผมไม่รู้ไหวเปล่า
เออ
เอาเชียร์เลย โอ้โห
งอไปละ
ว้า
เกิด
ไปละแปล
มังกร
เกิน
มังกรเถอะ
เลยพี่
โอ้โหไม่เคยรู้สึกเกิดขนาดนี้มาก่อนในโลกนี้เลย
ก็คุณก็หลงระเริงไงหลงระเริง
เนี่ยลงแล้วเบิร์นแนมหน้าจริง
ก็ผมก็เกิดไงเอ้าก็ผมเกิดอ่ะ
ก็หลงระเริงอ่ะก็ถ้าไม่ได้ support จากเพื่อนๆคุณก็ไม่ขนาดนี้หรอก
ก็จริงอ่ะ
ผมแค่แล้ว
ทำเก่งว่ะ
คุณหลงเกิน
ผมชมแค่ผมชม
ทำเก่งคุณทำเก่งจริง
แค่ support ผมคนเดียวพอแล้ว
ไม่อยากคุยกับคุณแล้วว่ะเหนื่อยว่ะ
เออคุณอะหลงระเริงในอำนาจเว้ย
เป็นเด็กดีเนี่ยคุณอะไร
ก็ตัวเองเก่งคิดว่าตัวเองเทพไง
ก็พอตัวครับ
เออเห็ด
โอ้ดูดิ
โอ้เหนื่อยว่ะไม่ต้องคุยกับมันแล้วเรา
ดูดิ โอ้ใช้ไม่ได้คนอย่างเงี้ย
พอ พอเหอะพอเหอะพอ
โอ้
เกินเยียวยาแล้วพี่ว่าจริง ตายมึงอะตายตาย
ไม่ตายครับ
อืม
อ้อไม่ตาย
ไม่ถึงฝั่งตรงข้ามมึงอะไรเนี่ย
หลงละเลยอีกแยะ
โคตรแย่เนาะ
เอาก็ผมก็เกิดอ่ะ
ใช้ไม่ได้เลยใช้ไม่ได้คุณมะม่วงอ่ะเป็นตัวอย่าง
เดี๋ยวไปจริงเนี่ย
ก็ผมเกิดอ่ะ
ที่ไม่ดี
พี่หนักใจว่ะ
ก็ผมเกิด
โตไปไม่มะม่วงนะครับคนดูทุกคน
คุณก็พูดเลยเสียหายหายผมไม่เข้าใจเลย
ใส่8-9ที่อะไรเนี่ยพี่ฟังคือโยนมาได้ถามจริงกูว่าพวกเราโยนนะแต่ฝั่งนั้นไม่โยน
โยนป่าเหมือนกัน
เย้
โอ้โหเชี่ยนี่โหดจัด
แล้วผมมา 15ตัวแล้วคุณไม่ชวนผมมา
คืนคุณหลงตัวเองคุณหลงตัวเองคุณหลงตัวเองอ่ะ
ขอได้คิว เมกาอะไรไหมล่ะขนาดนี้เมกาอะไรไหมล่ะ อยากได้เมกาป่ะล่ะโอ้โหแม่ง
อ้าวตาย
อยากได้เกิน
คนเราไม่อยากได้เมกาจัดอะยอมตาย
<laughs>